กระแสทีมชาติมาเราจะพลาดหุ้นตัวนี้ไม่ได้เลย
มีหุ้นที่เกี่ยวทีมชาติด้วยเหรอ
เอามีสิครับเขามาพร้อมกับทีมชาติตลอดนะครับ
เหรอตัวไหนครับวันนี้
ใช่ครับ WARRIX ครับ
อ๋อ warrix โอเคใช่ผมก็ลืมไปนะไอ
อ่า
เวลาที่นั่งทีมชาติผมก็จับเสื้อมาใส่แต่บังเอิญจัด
เสื้อ <laughs>
ลืมไม่เนี่ยวางในตู้เนี่ยเสื้อทีมชาติตอนไปเป็นวิทยากรให้กับที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเขาก็ซื้อเสื้อ warrix ทีมชาติไทยนี่แหละ
อ่า
ให้มาเป็นของที่ระลึกตอนนั้น
ใช่ครับ
นะล่าสุดก็นี่ไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่ไหมเสียดายติดบรรยายอยู่ทีมชาติไทยเล่นเห็นบอกว่าเล่นได้สู้ได้สนุกมากกับเกาหลีใต้แล้วบุกไปเสมอเกาหลีใต้ถึงถิ่นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีเซียนคนไหนกล้าคาดและไม่กล้าหวังเลยนะ
เซอร์ไพรส์ อืมส่วนใหญ่
แพ้ 1-0 รับได้นะที่จริง
จะภาวนากันโดนอย่าโดนเยอะ <chuckles>
อย่าเยอะน่าจะได้เก็บเผื่อมีโอกาสได้วัดลูกได้เสียในอนาคตแต่นี่เล่นตีเสมอแล้วไม่ใช่ตีเสมอกันแบบที่ฟลุกๆกันด้วยนะทำเกมต่อบอลกันสวยด้วยลูกกันนะครับ
อืม ใช่ครับไปตีเสมอในบ้านเกาหลีแล้วเดี๋ยววันอังคารนี้มาเตะกันที่บ้านเราอีก
นะครับอังคารนี้โอ้ยรู้สึกไม่รู้จะหาทางหนีจากที่ประชุมยังไงอังคารนี้
ใช่ คือ ตั๋วขายเกลี้ยงไปแล้ว
<laughs> เรามาดูกันว่างั้น WARRIX เจ้าของเสื้อช้างศึกพื้นฐานหุ้นเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันวันนี้ครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
เบื้องต้นเรามาดูกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น WARRIX กันก่อนนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเอาเป็นเรียกว่าเป็นตัวของ เทรนใหญ่หรือ primary trend ตาม Dow Theory นะครับเป็นขาลงอยู่นะ primary trend เป็นดาวขาลงแต่เริ่มปรากฏสัญญาณ divergence แล้วก็มีการกลับตัวแล้วด้วยผ่าน EMA 50 ขึ้นมาชนกับ EMA 89 แล้วก็พักแต่เป็นการพักอยู่โซนบนนะพักอยู่โซนบนยังไม่น่ากลัวอะไรมากยังมีลุ้นที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่แต่ยังไม่ยืนยันเทรนว่าเป็นขาขึ้นตอนที่เขาลงมาทำ low เนี่ยนะครับถ้าทำ low ถ้าเราขยายดูง่ายๆนะครับจะเห็นว่าชุดนี้ที่วงนี้นะครับมีการสร้าง pattern การกลับตัวคือกำลังลงแล้วมี pattern ตัวนี้ pattern ตัวนี้เรียกว่า pattern Morning Star พอสร้าง Morning Star เสร็จเรียบร้อยเข้าไปเลยเป็น Morning Star ที่แท่งเขียวแท่งนี้ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าแท่งนี้เยอะเขาเรียกว่า Bullish Engulfing
กลืนกินกลืนกิน
ผสมกับอะไรกันนี้ก็เลยวิ่งขึ้นไปแล้วปั๊บทำ higher low higher low เสร็จ break high ได้สำเร็จด้วยจากจุดนี้นะครับเป็นการ break high ได้เพราะพอ break ได้นี่นะครับก็เป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยกลับตัวแล้วนะครับกลับตัวแล้วแล้วขึ้นไปชนกับ EMA 89 นะครับแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับมีโอกาสไปต่อได้แต่อย่างไรก็ตามนะถ้ามั่นใจอุ่นใจขึ้นนิดต้องยืนเหนือ EMA 89 ให้ได้สัก 3-4 วันนะต้องสร้างฐานตรงนั้นนะครับทีนี้เมื่อสักครู่เราพูดกันถึง primary trend ของ Dow Theory เอ่ยขอมี Divergence เอ่ยมี Pattern Morning Star เอ่ยคุยอะไรกันวะมี Bullish Engulfing กับอะไรอีกใช่ปะไอ้ที่คุยนี่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ทั้งนั้นนะว่าแนวโน้มจะไปทางไหน
ใช่
ที่เพื่อนๆที่อยากรู้ต้องทำไงครับพี่นิก
มาลงเรียนได้นะครับตอนนี้พวกเรามีสอนนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้กับทุกคนด้วยนะครับ
นะครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็จาก 24,000 นะครับเหลือ
ได้นะครับ
4,900แล้วเดี๋ยวก่อนจานถ้าเกิดว่าใครใส่โค้ดWARRIX เหลือ 4,500
โอ้นะครับถ้าใส่ warrix ก็มานะนะครับ
ใช่ก็คือ add ไลน์มานะครับ แล้วก็บอกเราว่าโอเคอยากจะเรียนคอร์สนี้นะครับ แล้วก็บอกโค้ดมาว่า WARRIX นะครับ
นี่เหมือน
โค้ดนี้เป็นโค้ดลับด้วย เราจะไม่ใส่ใน description เราจะไม่ใส่ในคอมเมนต์ เราจะไม่บอกอะไรทั้งนั้น เราจะบอกแค่ในคลิปนี้ คือใครดูคนนั้นได้
เนี่ยเฉพาะใครมาจากคลิปนี้ได้ไปนะ
นะ ใช่ครับ จาก 24,000 เหลือ 4,900 แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีโค้ดนะครับ แต่ถ้ามีโค้ดเนี่ยเหลือ 4,500 เลย
นะครับสนุกสนุกกันนะครับใครที่ดูจาก
ใช่ครับ
คลิปนี้มาโดยโค้ด warrix เราให้ใช้ถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็ถึงสิ้นเดือนนี้แล้วกัน มาแบบเป็นโค้ดแบบนะ มากับทีมชาตินิดนึง
นะเอาสิ้นเดือนมีนานี้นะวันสุดท้ายปิดรับกันเที่ยงคืน31มีนานะครับ
ใช่ครับโค้ดนี้มาโทษฐานเราไปเสมอเกาหลีได้ <laughs> จะลองนิดนึง
ฉลองฉลองฉลอง
สนุกสนุกกันนะฮะ
นะครับแล้วเรียนกันทางไหนครับ
เรียนกันทางออนไลน์นะครับผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะ เรียนได้ตลอดทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ทบทวนได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีปิดกลุ่ม ไม่มีไล่ออกเลยครับ อยู่กันไปเลยตลอดชีพ
นะครับรวมทั้งเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราจะเพิ่มเติมทริคใหม่ๆลงไปก็ได้สิทธิ์ด้วยนะเราจะเติมลงไปใน คอร์สเรียนให้ด้วยนะครับ
คอร์สนี้เน้นในเชิงเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ
ครับเทคนิคล้วนๆก็คือตั้งแต่เรื่อง Dow Theory เป็นยังไงแท่งเทียนแต่ละแท่งนี่แดงขนาดนี้เต็มแท่งทิ้งไส้ขั้นบนบอกอะไรไอ้ที่มีเหมือนในขีดขีดเนี่ยใครที่เขาเรียก doji มันบอกอะไรเขียวเต็มแท่งบอกอะไรพวกนี้นะครับเรียนในคลาสนี้ไอ้ pattern ที่บอก Morning Star ซึ่งมีหลาย pattern ไม่ใช่ Inverse Head and Shoulder อะไรทั้งหลายนะอยู่ใน pattern อยู่ในคอร์สนี้และไอ้เส้นเนี่ยที่ตีมาทั้งหลายเส้นทั้งหลายที่บอก EMA 89 EMA 50 ทั้งหลายเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรอะไรที่ลงนี้ไว้ใช้ทำอะไรวิเคราะห์อะไรได้บ้างอยู่ในคอร์สนี้ครับแล้วมีเวิร์กช็อปที่ฝึกเบื้องต้นว่าเอ้ยถ้า
ใช่ครับ
pattern มาแบบนี้แนวโน้มมาแบบนี้หุ้นจะไปทางไหนให้ฝึกกันในคลาสด้วยรวมทั้งวิธีสแกนหาหุ้นโด่งหุ้นเด่นหุ้นที่น่าสนใจในช่วงนี้ก็จะมีในคลาสนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ คือถ้าใครตามช่องเรามานานนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ้ย เราจะหาหุ้นดีๆมาให้ทุกคนดูได้ตลอดจริงๆ
นะครับอ่ะอันนี้มาดูนะครับก็ลงทะเบียนเรียนกันได้ทีนี้เรามาดูนะครับว่าอันนี้กราฟเทคนิคบอกแนวโน้มเรื่องหนึ่งทีนี้จากแนวโน้มเราไปดูว่าแล้ว fundamental หรือพื้นฐานของเขาตัวเขาเนี่ยนะครับทำธุรกิจอะไรบ้างกี่ตัวรายได้เป็นไงงบการเงินเป็นยังไงอ้าวมาดูกันครับสำหรับ WARRIX นักดูงบการเงินนะครับจะเห็นว่าโดยหนี้สินเทียบกับส่วนผู้ถือหุ้นหนี้สินต่ำนะ WARRIX ล่าสุดเนี่ยงบณสิ้นปี66หนี้สิน 392.25 ล้านในขณะส่วนผู้ถือหุ้นมีอยู่ 1,407.47 ล้านก็จัดเป็นหุ้นที่ถือว่า debt ratio ต่ำหนี้สินต่ำไม่ค่อยน่ากังวลเรื่องดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับยิ่งในอนาคตดอกเบี้ยลงด้วยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยต้นทุนยิ่งต่ำเข้าไปใหญ่นะครับแต่ฝั่งรายได้รวมเป็นไงครับปี64นี่658ล้านปี65โตเป็น 1,074 ล้านปี66ยังโตต่อเป็น 1,251 ล้านโตต่อเนื่องนะรายได้นะครับรายได้โตกำไรเป็นไงกำไรเนี่ยครับ74ล้านโตพรวดเป็น128ล้านในปี65ปี66เนี่ยกำไร สุทธิ drop ลงมานิดหนึ่งเช่นเดียวกำไรต่อหุ้น drop ไปพอสมควรจากจุด35 สตางค์เป็น 21 สตางค์อ้าวตัวนี้เราจะไปเจาะกันดูว่าเฮ้ยรายได้โตแต่กำไรลงเป็นยังไงเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับเวลาวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นเนี่ยเห็นรายได้โตอย่างเดียวยอดขายน่าจะโตกระโดดใส่เลยไม่ใช่นะพี่ บางทีก็โตต้องไปดูด้วยนะโตแล้วกำไรก็โตตามไหม
อืม
ต้นทุนก็เป็นยังไงต้องมีวิเคราะห์กันตามนะครับอย่างที่ ROE ก็นะครับก็อยู่จาก 8 มาเป็น 15.9 แล้วก็ลดลงเหลือ 8.95 ในปี 66 ในงบสิ้นปี 66 ที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวไปตามกันดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจากพื้นฐานเขาไปดูเขาทำอะไรธุรกิจก็บอกว่าจำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาบริการคลินิกกายภาพบำบัดด้วยครับ
อืม
มีตัวนี้ด้วยนะ
ผมมีเทคโนโลยีเส้นใยผ้าหลากหลายชนิดที่ใช้ในการสร้างแบรนด์ WARRIX และเป็นโอกาสในการเติบโตในตลาดเสื้อผ้ากีฬาที่เป็น global trend โดย WARRIX ได้ผลิตสินค้าจากวัตถุดิบเกรดเดียวกับ global brand ที่เป็นสินค้าเกรดสูงสุดที่ผลิตได้ในอุตสาหกรรมเสื้อผ้ากีฬา เพื่อจะทำให้คนไทยและ ลูกค้าในภูมิภาคอาเซียนได้ใช้สินค้าคุณภาพสูงสุดในราคาที่จับต้องได้ โดยเรามุ่งหวังจะเป็นผู้นำด้านการสร้างแบรนด์ในเรื่องของ Health Active Lifestyle ด้วยความเป็นมืออาชีพในการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา และนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อสร้างแบรนด์เราเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียน
เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละตัวสัดส่วนจะเป็นเท่าไหร่กันนะครับ Market Cap ล่าสุดที่ 3,480 ล้านครับไปดูของฝั่งของผู้ถือหุ้นเป็นไงครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงคำว่า Free Float นะ
<chuckles>
หุ้นใหญ่ล่อ 53.64% นะพี่
อืม
เจ้าของรักกอดหุ้นตัวนี้อยู่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้แน่นอน Free Float อยู่ที่ 39.48 จะ Free Float ก็ไม่ถึงกับว่าต่ำจนน่าเกลียดนะ 39.48% กำลังสูงแล้วนะครับสำหรับ Free Float เจ้าของก็ยังรักด้วยการปันผลที่ผ่านมาก็มีการจ่ายปันผลนะครับสม่ำเสมออยู่นะครับจ่ายเป็นรูปเงินสดครับผู้บริหารนะครับประธานกรรมการคุณพสุนะครับคุณวิสันผู้ถือใหญ่ก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารเองถ้าเพื่อนๆจะ สนใจตัวนี้สำคัญนะครับต้องตามไปดูด้วยก็คือพวกรายงานการประชุมอะไรต่างๆเขามีเรื่องราวของอะไรบ้างในนี้จะบอกในนี้ไว้ทั้งหมดว่าเขาตัดสินใจทำอะไรทางธุรกิจไปบ้างนะครับมาดูงบแสดงฐานะการเงินหรือ balance sheet นะครับณสิ้นปี 66 นะครับตัวเงินสดหรือเทียบเท่าอยู่325 ล้านลูกหนี้การค้าก็ทรงๆเดิมไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ351 317 ล้านสินค้าคงเหลือโตขึ้นมานิดนึงจาก450เป็น529 ล้านนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนมีอยู่ 1,415 ล้านเอาดูสินทรัพย์หมุนเวียนข้ามไปดูที่หนี้สินหมุนเวียนนิดนึงเป็นไงต้องมาดูตรงนี้262 ล้านก็ต้องบอกว่าตัวของ current ratio เนี่ยไม่น่าห่วงเลยนะสินทรัพย์หมุนเวียนหลายเท่าของหนี้สินหมุนเวียนเลยนะครับพอไปดูหนี้สินว่าหนี้น่ากลัวอะไรเยอะไหมหนี้ฝั่งที่ต้องจ่ายดอกแบงก์เบิกเกินบัญชีกู้ยืมไม่มีครับพี่ในขณะที่หนี้ระยะยาวที่ถึงดีลภายใน1ปีก็ไม่มีให้เคลียร์ต้องกังวลเหมือนกันอีกหนี้น้อยไม่พอ นี่ระยะที่ต้องเคลียร์กันตอนนี้ไม่เจอด้วย ฝั่งของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นยังไง ปี 65 กับปี 6 เนี่ยรายได้โตขึ้นมาตามที่เรียนตั้งแต่ต้นกำไรเป็นไงครับ ตัวกำไรเนี่ยลดลงเล็กน้อย ทีนี้ถ้ากำไรเริ่มไปดูว่าต้นทุนเป็นยังไงครับ ต้นทุนมีการเพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะตรงนี้มีการเพิ่มต้นทุนเยอะ ซึ่งไปเจาะกันต้องไปหาข้อมูลนะครับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มจากอะไร ค่าจ่ายการขายบริหารก็โตขึ้น คือโตตามยอดขายแหละแต่ว่าโตแรงกว่ายอดขายไปนั้นตัวต้นทุนตัวนี้ในอนาคตเขาสามารถที่จะคุมที่จะลดได้ไหม ถ้าคุมได้ลดได้ ก็มีโอกาสที่จะทำให้กำไรโตกลับมาโตในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับกำไรต่อหุ้นเลยปรับลดลงจาก35ตังค์เหลือ 21 สตางค์ไปดูงบของ cash flow นะครับเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเนี่ยปี 65 เป็นบวกอยู่มาตลอดนะครับ64 65 แต่มาติดลบในปีนี้ตัวนี้ก็เป็นบอกว่างบเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานหรือตัวของ cash flow operating นะติดลบก็แปลว่าไอ้ที่ขายไปอ่ะเงินสดยังไม่ได้เก็บกลับมานะ ก็ต้องไปดูคุณภาพอีกทีว่าใครเป็นลูกหนี้การค้าส่วนใหญ่คุณภาพเป็นยังไงบ้างในอดีตที่ผ่านมาต้องไปเจาะข้อมูลตัวนั้นนะครับ ถ้าจะลงทุนในตัวนี้นะครับในขณะมาดูฝั่งของระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็จะเห็นนะเป็นไงครับสอดคล้องกับตัวของ cash flow เมื่อกี้เลยเห็นไหม82 วันขึ้นไป105 วันนะตอนนี้นะครับระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยก็ทรงๆเดิมนะทรงๆเดิมนะชำระหนี้เจ้าหนี้การค้ายืดขึ้นมานิดนึงนะครับวงจรเงินสดเลยขยายเพิ่มขึ้นจาก 187 วันเป็น 233 วันนะครับนี่คือสถานการณ์ของตัววงจรเงินสดของตัวของ WARRIX นะครับทีนี้มาดูกันต่อว่าตัวธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับเรามาดูตัวนี้เจาะดูก่อนนิดนึงธุรกิจเขาอย่างที่เห็นนะครับก็คือสิ่งข้อมูลต้องไปดูต่อเนื่องจากว่าเขาผลิตพวกเสื้อผู้บอลกีฬานะครับตัวนี้จะบ่งบอกว่าเมื่อปี 63 ก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ฟุตบอล AFF Suzuki ครับนะครับปี 64 ก็ได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้ผลิตจำหน่ายชุดกีฬาของช้างศึกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยนะครับเป็นระยะเวลากี่ปีต้องไปดูนี่ถึงปี 71 ปีนะครับต้องไปดูเนี่ยครับปี
8 ปี
65 ก็ได้สิทธิ์อะไรครับเซ็นกับกีฬาเทเบิลเทนนิสด้วยถึง 3 ปีแล้วมันจะปี 65 ไปถึงปี 68 อย่างเงี้ยพวกเราต้องไปอ่านข้อมูลพวกนี้ประกอบว่าเขาได้สิทธิ์ได้อะไรอยู่เท่าไหร่และบางทีไอ้ตัวที่งบกระแสเงินสดที่ติดลบไปดูว่ายอดที่ส่งพวกนี้เท่าไหร่แล้วที่ติดลบคือรอชำระอาจจะเป็นกลุ่มนี้ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ไม่น่าจะมีปัญหาในการเบี้ยวหรือมีไหมต้องไปวิเคราะห์กันนะครับ
ใช่ครับ คืออย่าง WARRIX เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยเขาจะแบบผลิตเสื้อให้กับทีมชาติไปอีกกี่ปีนะครับ ก็เหมือนพวกหุ้นโรงไฟฟ้าที่เราจะต้องไปดู backlog ดู adder อะไรพวกนั้นนะคือกัน
ต้องไปดูตรงนั้นแล้วไหนก็ไปดูว่าเขาเซ็นสัญญาเนี่ยแล้วเขาสัดส่วนมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับเราไปดูลักษณะนี้นี่คือสินค้าบริการหลักๆของเขาตรงนี้นะครับ
ผมจะไม่เดินตามรอยเจ้าตลาดเดิม เพราะถ้าเราเดินตามรอยเจ้าตลาดเดิม เราจะไม่มีทางแจ้งเกิดได้ ผมจึงสร้างเกมใหม่ในการสร้างแบรนด์ แบรนด์ WARRIX ได้ใช้จุดแข็งเรื่อง Sport Licensing และ License ในการทำ Marketing ทำให้ตลาดของ WARRIX เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด 9 ปีที่ผ่านมา และมีส่วนในการทำให้การตลาดในการสร้างแบรนด์ในระดับประเทศ ต่อยอดไปถึงการสร้างแบรนด์ในระดับภูมิภาค ด้วยการได้ทีมชาติและสโมสรในระดับอาเซียนทำให้บริษัทสามารถ สร้างยอดขายในแบรนด์ระดับพันล้านได้ในปีล่าสุด
จะไปดูของโครงสร้างรายได้กันนะครับโครงสร้างรายได้เนื่องจากมีโครงสร้างรายได้จากหลายตัว WARRIX นะครับมาดูไล่ตั้งแต่อะไรครับจากรายได้รวมมีสินค้าคลาสสิกสินค้าคอลเลกชันสินค้าทำตามออเดอร์สินค้าฟุตบอลทีมชาติสินค้าสโมสรฟุตบอลต่างๆด้วยนะลิขสิทธิ์อื่นๆคลินิกกายภาพนะเรามาดูสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นตัวเลขง่ายสินค้าตัวคลาสสิกของเขามีอยู่ 32% คอลเลกชัน24 ออเดอร์20ฟุตบอลทีมชาติมี17พวกสโมสรฟุตบอล 2.9 พวกอื่นๆเช่นพวกของกายภาพบำบัดอะไรเนี่ยประมาณนี้ยังไม่มากเลยตอนนี้ซึ่งผมมองว่าในอนาคตเขาน่าจะมีโอกาสขยายตัวของพวกคลินิกกายภาพเพราะไปรองรับเรื่องการกีฬาพอดีไงมันสอดคล้องเขานะมีโอกาสที่ขยายตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราไปติดตามข่าวว่าเขามีนโยบายขยายไหมเพราะขยายแล้วมีกำไรไหมตัวนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องนะครับ
WARRIX ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เสื้อผ้ากีฬา แต่เรามุ่งมั่นที่จะสร้างแบรนด์ให้เป็นผู้นำด้าน Health Active Lifestyle เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้า
เพื่อการสร้างความแข็งแกร่งด้านผลการดำเนินงานในระยะยาว บริษัทได้มอบสัญญาการร่วมมือให้กับพันธมิตรรายใหม่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย บริษัท Evolution Wellness ประเทศไทยจำกัด ผู้ดูแลสิทธิการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เมียนมาฟุตบอลเฟเดเรชั่น และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย กับลิขสิทธิ์เสื้อฟุตบอลทีมชาติ กีฬายอดนิยมของคนไทย ด้วยสัญญาสนับสนุนระยะยาว 8 ปี เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 ไปจนถึง พ.ศ. 2572
แล้วโครงสร้างรายได้ต่างประเทศในประเทศเป็นไงครับตอนนี้นะครับตอนนี้ในประเทศเนี่ยรายได้ที่พันกว่าล้านนะปี65ต่างประเทศเนี่ยจาก 3,200 เริ่มขยายเป็น 18,000 นะครับเริ่มเพิ่มขึ้นนะตอนนี้เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยรายได้ในประเทศจาก 99.5 ลงมา 98 ตัวของต่างประเทศจาก 0.49 เริ่มเพิ่มเป็น 1.68 ก็เริ่มมีการขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศในขณะนี้นะครับสำหรับ WARRIX นี่คือภาพรวมธุรกิจของ WARRIX ไม่ได้ภาพรวมละเอียดซะทีเดียวใครก็ตามที่จะลงทุนในหุ้นในเชิงนี้ที่เรียกว่าแนว VI เนี่ยนะครับต้องไปทำการบ้านเพิ่มมาธุรกิจที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปดูว่าตัว WARRIX เองเนี่ยพวกสินค้าหลักๆที่จำหน่ายเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกีฬาล่าสุดก็จะมีเรื่องไปเซ็นกับสมาคมบาสสมาคมนู้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ตัวลิขสิทธิ์ที่จะขายกับทีมชาติต่างๆก็มีผลขณะนี้มันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มหรือจะลดในอนาคตในขณะเดียวกันต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาปี66ที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปเจาะนะครับว่ามันเพิ่มมาจากอะไรมีโอกาสที่จะคุมให้ลดลงได้ไหมสำหรับตัว WARRIX ค่าเงินจะเริ่มมีผลบ้างในเรื่องของการส่งออกซึ่งแต่ยังไม่มากในตอนนี้แต่วัตถุดิบล่ะ
อืม
มีการนำเข้าไหมถ้ามีการนำเข้าค่าเงินบาทที่อ่อนลงในปีที่แล้วตัวนั้นแหละคือตัวที่อาจจะทำให้ต้นทุนของ WARRIX เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องไปวิเคราะห์ต้องทำการบ้านเพิ่มว่า WARRIX ผลประกอบการจะไปทางไหนเพราะในระยะยาวราคาหุ้นมันจะเป็นตัวสะท้อนผลประกอบการแต่ขณะเดียวกันนะครับผลประกอบการในโดยทั่วไปเนี่ยจะถูกคาดการไปล่วงหน้าราคาหุ้นจะวิ่งก่อนนะงั้นใครที่จะรอซื้อให้ผลประกอบการออกแล้วก็ซื้อไม่ทันพี่
โอ้โฮเยอะครับเห็นเยอะเลยแบบอย่างสมมุติอย่างเช่นเห็นแน่ๆเลยคือ LH เนี่ยคนบอกเอ๊ะเดี๋ยวรอผลประกอบการไตรมาสเนี้ยดูแล้วดูอีกทีนึงจะถือปันผลดีไหมอะไรเงี้ยไม่ทันแล้ว <chuckles>
นั่นก็นี่คือภาพรวมคร่าวๆของ WARRIX นะครับทั้งพื้นฐานและทั้งกราฟเทคนิคแล้ววันอังคารที่ 26 นี้มาใส่เสื้อช้างศึกร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทย
อ่ะครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรามีโค้ดให้ด้วยนะครับก็คือโค้ด warrix นะครับลดราคาคอร์สหุ้นเราไปอีกนะใครอยากเรียนก็ add ไลน์มาได้เลย
นะครับร่วมสนุกในกิจกรรมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับหรือกดแชร์ไปเยอะนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนเรื่องกราฟเทคนิคนะครับก็ลงทะเบียนเข้ามาได้นะครับ
พบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ